วันนี้เราจะมากินของแปลกเป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับผมไอแม่ย้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของแปลกที่ผมจะมากินในวันนี้มันจะมีอะไรบ้างและมันจะแปลกแค่ไหนมันจะมีเนื้อไดโนเสาร์เนื้อปลาฉลามเนื้อปลาวาฬไหมไอแม่ย้อยไปดูกันเลย ทุกคนครับพอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยครับผมทุกคนผมออกไปซื้ออาหารตามสั่งหน้าปากซอยครับแล้วผมไปเจอเมนูแปลกมาเว้ยทุกคนแล้วแบบแต่ละเมนูบอกเลยว่าผมไม่เคยคิดเลยครับว่าในโลกนี้มันจะมีอาหารประเภทแบบนี้อยู่ครับผมทุกคนไอแม่ย้อยถ้าเกิดเราพูดถึงเนื้อสัตว์ที่เอาไว้ใช้ทำอาหารในชีวิตประจำวันที่แบบคนกินเยอะๆเนี่ยมันก็คงไม่พ้นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อหมูกรอบเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกเนื้อหอยเนื้อปลาเนื้อนู่นเนื้อนี่เนื้อนั่นแต่ที่ผมไปเจอมาครับผมทุกคนผมเจอเนื้อกวางเว้ยครับผมทุกคน ผมเชื่อว่าน่าจะมีผู้คนที่เกิดมาในยุคลุงตู่อีกหลายคนนะครับไม่รู้ว่าบนโลกเราเนี่ยเขาเนื้อกวางมาทำอาหารกันครับผมทุกคนมันคืออาหารป่าและไม่ใช่แค่เนื้อกวางนะมีอีกหลายเนื้อครับแต่ว่ามื้อแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาสั่งนี่กันเลยดีกว่าผมเล็งไว้ตั้งแต่เข้าไปในร้านและผมจะสั่งนี่มาครับผัดเผ็ดเนื้อกวางคืออยากรู้เขาว่าเนื้อกวางเนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองสั่งมาก่อนแล้วกันแล้วมาดูกันนะครับว่าสำหรับมื้อแรกเนี่ยเจ้าเนื้อกวางเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเหนียวมันจะนุ่มเหมือนแบบเนื้อวากิว A5 ไหมหรือมันจะเหนียวเหมือนแบบเนื้อควายที่ผมเคยกินอะไรเงี้ยสั่งแป๊บเดี๋ยวมาดูกัน เป็นไงครับเท่หรือเปล่าโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้ไปนะครับมันคือผัดเผ็ดเนื้อกวางครับทุกคนนี่ข้างในนี้แบบมีเนื้อกวางอยู่นะเดี๋ยวบอกราคาแล้วกันราคาไม่เบานะครับนี่ครับผมสั่งมาก็แบบมีเนื้อนะครับมีผัดเผ็ดเนื้อกวางกับข้าวเปล่านะครับเซตนี้นะครับราคา120 บาทครับผมทุกคนอันนี้รวมไข่ดาวนะนี่ให้ดูในนี้มีไข่ดาวนะคือบอกเลยว่าราคาถูกมากครับคือถ้าเรากำเงิน120 บาทเนี่ยไปสั่งแบบกะเพราหมูทั่วไปเนี่ยถ้าหาร้านดีๆเนี่ยได้3มื้อเลยนะกะเพราหมูราคา40 บาทเนี่ยมีนะบนโลกเนี่ยเอาจริงอันนี้บอกก่อนละกันร้านที่ผมไปสั่งนะเผื่อมีคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่เป็ดเนื้อกวางมันกินได้เหรอมันมีร้านเหรอวะพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวแกะก่อนแกะเป็นงี้แล้วกันแบบเป็นกับข้าวแล้วกันจะได้แบบง่ายๆร้านที่ผมไปสั่งนะครับผมทุกคนมันเป็นแบบ feel แบบร้านอาหารป่าอะไรเงี้ยผมก็ไปถามร้านเขาว่าเฮ้ยพี่เนื้อกวางเนี่ยมันกินได้ไหมคือมัน เขาบอกกินได้นะผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายเขาก็คงไม่ขายไหมแต่เขาบอกว่ากินได้แล้วก็มีคนที่แบบชอบกินเนื้อกวางเยอะอยู่เขาบอกมางี้นะก็นี่ครับผมได้สั่งมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นไงนี่ครับผมทุกคนนี่คือหน้าตาของผัดเผ็ดเนื้อกวางนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเป็นเนื้อกวางเนี่ยคือแบบดูไม่ออกนะจริงครับทุกคนคือถ้าไม่มีคนบอกว่าเนี่ยคือเนื้อกวางเนี่ยมันดูไม่ออกด้วยคือมันเหมือนหมูมากครับเหมือนผัดเผ็ดหมูทั่วไปเลยนะครับน่ากินไปครับทุกคนดูดิเนี่ยไม่บอกกูกูไม่รู้กูคิดว่าเป็นหมู มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันผัดเผ็ดเนื้อกวางราคา120 บาทแพงกว่าหมู3เท่าแต่ได้เยอะนะครับทุกคนถือว่าได้เยอะอยู่นะ120 บาท มันก็ควรได้เยอะแหละ120ไอ้สัตว์เดี๋ยวลองชิมครับขอแบบเนื้อแน่นๆก่อนอันนี้คือทางร้านเขาแนะนำมาเลยนะครับเขาบอกว่าแบบเนื้อกวางเนี่ยต้องกินกับผัดเผ็ดเขาแนะนำมาเลยคือต้องผัดเผ็ดเท่านั้นอันนี้ครับให้ดูเดี๋ยวดูหน้าตาเนื้อก็เนื้อหมูทั่วไปนะไม่ได้แบบอะไรมากนะทุกคนเขาบอกว่าแบบพวกแบบเนื้อที่แบบไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยกลิ่นจะแรง กินผัดเผ็ดครับไม่มีกลิ่นอะไรเลยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเป็นผัดเผ็ดหรือเปล่านะครับมันแบบมีพวกแบบสมุนไพรเยอะครับมีแบบกระเทียมมีแบบใบนู่นใบนี่ใบอะไรไม่รู้เยอะแยะผมก็เดาไม่ออกทุกคนมันมีใบเยอะผมเลยคิดว่ามันน่าจะแบบกลบกลิ่นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ผัดเผ็ดน่าจะมีกลิ่นเว้ยแต่นี่กลิ่นหอมครับอ่ะเดี๋ยวลองชิม ไปคำนึง เหนียวมากครับทุกคนเหนียวแบบเหนียวสัตว์ เดี๋ยวดูเคี้ยวนานแค่ไหนอ่ะ3 2 1เหนียวจริงทุกคน เรื่องรสชาติเนี่ยผมขอตัดไปนะครับเพราะรสชาติเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านแล้วกันว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาทำยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องแบบตัวเนื้อเนี่ยเนื้อมันเนี่ยอย่างที่บอกครับคือเหนียวมากเผ็ดแบบเป็น คือมันเหนียวเหมือนแบบเนื้อหมูที่ไม่มีมันอ่ะไม่ใช่หมูไม่มีมันมันเหมือนแบบเหมือนเนื้อวัวที่เอาไปทำเป็นแบบปิ้งย่างครับแต่ว่าปิ้งจนแบบสุกอ่ะแล้วมันจะแบบแห้งๆเหนียวๆเว้ยแบบนั้นเลยครับผมทุกคนแต่รสชาติดีอ่ะเดี๋ยวลองกินกันดิลองกินกับไข่นี่กินแบบนี้ทุกคนแบบนี้เลยครับเนี่ยมีไข่ดาวนะครับแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีแตงครับลองกินแบบนี้เลยครับพร้อมข้าว เดี๋ยวข้าวอร่อยกินเรื่องเดียวเหนียวๆครับแต่พอกินข้าวด้วยอะไรเงี้ยคือแม่งได้เลยทุกคน feel เหมือนกินเนื้อครับเนื้อวัวที่แบบแห้งๆอ่ะแบบสุกเกินไปอ่ะแบบไม่ได้ medium rare เหนียวๆแบบนี้แหละ อร่อยผมจะร้านนี้เผ็ดเลยว่ะเผ็ดแต่เผ็ดมากอ่ะ เรียกว่าเผ็ดเลย เผ็ดมันโกรธกันมาครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวได้ครับ120เดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไปครับ เผ็ดเกินโอเคครับผมทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาของมื้อที่2แล้วซึ่งมื้อที่2เนี่ยผมได้ทำการสั่งมารอแล้วครับผมทุกคนและเมนูสำหรับมื้อที่2เนี่ยปังไม่แพ้มื้อแรกครับมื้อแรกเรากินกวางใช่ไหมกวางว่าเฟี้ยวแล้วแต่มื้อนี้ครับผมทุกคน ผมไปเจอเนื้อนกกระจอกเทศครับผมทุกคน มี เนื้อนกกระจอกเทศคอยาวๆตัวใหญ่ๆ กูจะไม่โดนจับใช่ไหมเนี่ยเอาดีเนื้อนกกระจอกเทศมันกินได้ใช่ไหมแต่ผมสั่งมาแล้วครับทุกคนเนี่ยผมสั่งมาแล้วนี่เมนูนี้นะครับเจ้าของร้านเขาแนะนำเขาบอกว่าเนี่ยน้องเป็ดถ้าน้องเป็ดจะมากินอาหารป่าเนี่ยน้องเป็ดต้องนี่เลยเนื้อนกกระจอกเทศแล้วเนื้อนกกระจอกเทศน่ะต้องเป็นเนื้อนกกระจอกเทศทอดกระเทียมเท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นอื่นเนี่ยมันจะไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นแบบทอดกระเทียมเนี่ยมันจะอร่อยมันจะว้าวซ่ากันเลยทีเดียวเชียวนะน้องเป็ด เขาบอกงี้จริงครับทุกคนแต่ทอดกระเทียมเอาไว้ก่อนกูไม่โดนจับใช่ไหมเดี๋ยวเรียกอาร์ตก่อนอาร์ตนี่หน่อยเดี๋ยวผมลองถามน้องเพราะน้องผมเนี่ยมันชอบกินพวกแบบอาหารป่าครับผมคิดว่าเนื้อเนี่ยน่าอยู่ในแบบหมวดอาหารป่าครับผมทุกคนอาร์ตชอบกินอาหารป่าใช่ปะ
ชอบพี่
ของโปรดเลยเหรอ
ก็วงเล่า
เอ้ยเกินไป
มีบ้างนิดหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นสาระละกันแทรกๆนะครับคืออาหารป่าก็ชอบกินในวงเหรอวงสังสรรค์
ก็นิดนึง สังสรรค์นิดนึง
ทำไมต้องเป็นอาหารป่า
มันเผ็ดไงพี่มันเผ็ดแล้วเรียกสติตัวเองขึ้นมา
อ๋อมีหน้าเมื่อกี้พี่เพิ่งสั่งไอ้นี่ผัดเผ็ดเนื้อกวางมากินโคตรเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดแบบเผ็ดกว่าอาหารทั่วไปเอางี้ดีกว่าเผ็ดกว่าพวกแบบผัดเผ็ดหมูผัดเผ็ดอะไรเงี้ยมันเผ็ดกว่า
ใช่เหรอเผ็ดเผ็ดใช่ไหม อ่า มันเผ็ดเพราะว่าดับกลิ่นด้วยบางเนื้อมันจะมีกลิ่นสาบของมัน
อ๋อ
อ่า
อันนี้สาระนะครับทุกคนจดไว้นะครับแล้วไปเขียนให้อาจารย์รู้นะว่าเนี่ยที่มันเผ็ดเพราะเพื่อดับกลิ่นใช่ไหม
ใช่
อีกข้อหนึ่งก็คือมันทำให้ส่างอ่ะทุกแบบเอาสาระเลยแล้วกันอันนี้แบบอาจจะแบบไม่ได้ข้อมูลเป๊ะนะครับแต่ว่าเป็นแบบอันนี้เรียกว่าประสบการณ์เดี๋ยวครับประสบการณ์จากน้องผมก็คือที่แบบในวงสังสรรค์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้แบบคนมามึนเมาใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบชอบกินอาหารป่า
อ่าประสบการณ์ตรง เป็นกับแกล้ม
เป็นกับแก้มเอาเป็นกับแก้มก็คือของกินเล่นครับเพราะพวกอาหารป่าเนี่ยมันรสจัดมันเผ็ดก็คือเผ็ดไปเลยแล้วพอเผ็ดมันก็แบบตื่นๆมันกินได้จริงใช่ปะ
ใช่ กินได้จริงพี่
ล่าสุดกูกินเนื้อกวางนี้กูไม่โดนจับใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
และอันนี้กูโดนมา
อันนี้อะไรพี่
เนื้อนกกระจอกเทศทอดกระเทียม
โอ้โห นี่นกกระจอกเทศทอดกระเทียม
เออ เอ้ยไม่ เอาใหม่เอา เนื้อนกกระจอกเทศทอดกระเทียมครับผมทุกคนนี่ครับ คิดดูไม่ออกเลย
ใช่มันดูไม่ออกมันเหมือนเนื้อวัวเนาะ
เหมือน เนื้อวัวเหมือนเนื้อวัวทอดกระเทียมเลยครับผมเคยกินเนื้อวัวทอดกระเทียม feel นี้เลยนี่คือกูไม่ผิดกฎหมายใช่ปะ
ไม่ผิดไม่ผิดพี่
กูไม่โดนจับใช่ปะ
ไม่โดนนกกระจอกเทศกินได้
ไม่ ใช่หรอ
ใช่กินได้
ไม่ใช่อยู่ในสัตว์สงวนหรอ
ไม่ใช่
เอาดี
จริงๆจริงๆนกกระจอกเทศกินได้พี่
กวางอะ
กวางก็กินได้เก้งก็กินได้
เก้งอะ แล้วผมสั่งเก้งมาสำหรับมื้อดึกด้วยครับเนี่ยกูสั่งเก้งมาเนี่ยอันนี้เก้งอันนี้เก้งผัดกะเพรา
ใช่ ผัดกะเพราเก้งเหรอ
เก้งมันสัตว์สงวนไม่ใช่หรอวะ
ไม่ใช่พี่มันมีเก้งกับอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เลียงผา
อันนั้นน่ะสัตว์สงวนคนละอย่างกัน
แต่เก้งกับเลียงผามันญาติกันนะเหมือนอยู่ในตระกูลเดียวกันอะ
ใช่อยู่ในการ์ตูนเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์พูดอย่างนี้ดีกว่าได้มันกินได้จริง
ถ้าดูกูโดนจับมึงโอเลี้ยงนะซื้อโอเลี้ยงให้กูด้วยนะโอเคป่ะ
ๆเดี๋ยวผมมาเอาข้าวผัดไปฝาก
ไอสัตว์เอาโอเลี้ยงให้กูด้วยอย่าลืมแต่คือกินได้
กินได้แน่นอนชัวร์
ชัวร์ ตำรวจครับน้องบอกนะครับน้องมาขายผมกินนะ คลิปนี้ลงได้ใช่ไหม
ลงได้ มันจะมีพวกเครื่องสมุนไพรกระเทียมก็คือเครื่องสมุนไพรอย่างหนึ่ง
นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผมโดนนี่นะครับเอาจริงอย่างที่บอกถ้าไม่บอกไม่รู้นึกว่าบัวโอเคเอาไปทำงาน thank you มากอันนี้คือข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับขอบคุณผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับด้านวงเล่านะครับขอบคุณมากก็อย่างที่น้องผมบอกไปนะครับพวกแบบอาหารป่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยก็เป็นผัดเผ็ดใช่ไหมก็มีสมุนไพรเยอะครับส่วนอันนี้นะครับก็เป็นกระเทียมนะครับแล้วก็อีกเมนูนึงเนี่ยจะเป็นเก้งผัดกะเพราผมให้กินตอนกลางคืนนะครับเพราะเดี๋ยวร้านมันจะปิดร้านมันปิดเร็วก็อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องมากับสมุนไพรเพราะสมุนไพรเนี่ยมันทำให้ดับกลิ่นนะครับผมทุกคนผมชอบร้านนี้มากดูเขาทอดไข่ดาว โคตรสวยไข่ดาวสวยป่ะนี่คือไข่ดาวในอุดมคติผมครับทุกคนข้างนอกกรอบเกรียมแต่ไข่แดงตรงกลางครับยังแบบดึงๆอยู่เห็นไหมทุกคนดึงๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับแยกไม่ออกทุกคนเอาจริงแยกไม่ออกเดี๋ยวให้ดูเนี่ยแม่งเหมือนเนื้อวัวเลยเหมือนกินแบบเนื้อวัวทอดกระเทียมมาเนี่ยดูดิเหมือนเป๊ะเดี๋ยวเราลองชิมเนื้อเพียวก่อน กระเทียมแรงมาก แป๊บนึง ปวดกรามเลยอะเมื่อกี้ว่าเหนียวแล้วอันนี้เหนียวกว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับเป็นแบบทอดกระเทียมทั่วไปนะครับรสชาติถือว่าดีรสชาติผมจัดให้ดีเลยอะรสชาติคือเต็ม10ผมให้10ครับคือรสกระเทียมชัดมากลืมบอกราคาอันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ120 บาทรวมข้าวไข่ดาวนะครับราคาเท่ากับเมื่อกี้เลยนะครับปริมาณก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันปริมาณก็เยอะแล้วก็กระเทียมเนี่ยแน่นๆครับกระเทียมแบบไม่งกอะเนี่ยกระเทียมคือแบบแน่นๆทุกคนเห็นว่ากระเทียมคือแบบแน่นเลยเดี๋ยวลองกินกับข้าวนี่ครับทุกคนเดี๋ยวลองกินแบบนี้ไงครับทุกคนนี่เนื้อนะครับแล้วก็ไข่แดงครับผมทุกคนโอ้โห อย่างนี้ครับ โอ้โห น่ากินมาทุกคนดูใส่กระเทียมเพิ่มกระเทียมเพิ่มทุกคนเน้นๆครับคำนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อร่อยแต่เหนียวเหมือนเดิมอันนี้เหนียวมากแต่คือไม่อร่อยสับทุกคนอร่อยมาก คือรสชาติโคตรถึงแต่เหนียว อันเนี้ยความเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าเนื่องจากเนื้อพวกเนี้ยครับมันมีกลิ่นครับอย่างที่น้องอาร์ตบอกนะมันมีกลิ่นแบบกลิ่นที่ค่อนข้างแรงมากกว่าพวกแบบเนื้อหมูเนื้อวัวทั่วไปอะไรเงี้ยเวลาเอาเนื้อพวกเนี้ยมาทำอาหารเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบต้องทำให้แบบรสชาติมันถึงมากครับผมทุกคนแบบทอดกระเทียมก็คือทอดกระเทียมแบบกระเทียมเป็นตันกระเทียมแบบเยอะๆคือแบบไม่งกอ่ะมันไม่ใช่ feel แบบไปกินแบบอาหารตามสั่งอ่ะทุกคนแล้วก็แบบกินสั่งแบบหมูทอดกระเทียมแล้วมีกระเทียมมาให้สองหัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่งั้นครับมันต้องใส่กระเทียมเยอะครับเลยทำให้รสชาติเนี่ยจัดมากครับเป็นแบบทอดกระเทียมที่รสชาติทอดกระเทียมมากๆอันนี้ผมบอกเลยนะว่าเอาแค่เรื่องรสชาตินะนี่คืออาหารทอดกระเทียมที่ทอดกระเทียมถึงใจที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาครับ โอ้ยสุดยอดยอมเลยเผื่อใส่กระเทียมทั้งจังหวัดอ่ะเนี่ยเยอะมากอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับเดี๋ยวไปทำงานเจอทีตอนคืนโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเมนูของแปลกมื้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนี่ผมสั่งไปแล้วครับสั่งแต่ตอนเย็นแล้วสำหรับเมนูมื้อสุดท้ายนี้นะครับเป็นเมนูที่แบบมันคือผัดกะเพราเก้งครับนี่แม่เขาเขียนมาให้เลยนี่ครับนี่ครับ เป็นผู้หญิงจะโชว์ตูดอย่าแลก โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย สรุปแมวเขาต้องการอะไรจากมนุษย์พอจะเล่นด้วยไม่เล่นพอกูจะทำงานดันมาอยากเล่นด้วยไม่เข้าใจเป็นอย่างเงี้ยทุกทีไอ้แม่ย้อยอ่ะเข้าสู่เรื่องหลักกันดีกว่าก็นี่ครับที่สั่งมานะครับนี่ให้ดูนี่นะครับมันคือกะเพราเก้งครับผมทุกคนที่ซื้อมานะครับกูจะไม่โดนจับใช่ไหมแล้วก็เหมือนเดิมครับนี่อันนี้คือข้าวเปล่านะครับพร้อมไข่ดาวครับนี่นะครับราคาก็เหมือนเดิมนะครับ120 บาทนะครับทุกคนมีอะไรอวดมีอะไรอวดแป๊บนึงไม่ได้สปอนเซอร์นะผมเพิ่งไปซื้อมาแป๊บนึงขอแกะก่อนราดข้าวไปเลยแล้วกันกะเพรา กะเพราเก้งราดข้าวไปเลย นี่ครับทุกคนน่ากินมากให้ดูเห็นไหมครับดูครับทุกคนนี่ครับเหมือนเดิมครับถ้าไม่บอกว่าคือเก้งเนี่ยดูไม่ออกเลยครับว่ามันคือเก้งอ่ะคือแม่งเหมือนเนื้อหมูมากทุกคนแล้วก็ขออวดอย่างหนึ่งอันนี้เขาไม่จ่ายแต่ว่าผมไปซื้อมานี่คือพอดีว่าเมื่อศุกร์ที่แล้วครับผมได้ไปฉีดวัคซีนมาครับโมเดอร์นานะแล้วที่เนี่ยตอนไปฉีดเนี่ยไปฉีดที่ห้างใช่ไหมแล้วแบบไปเจอนี่มาเป็นแก้วเก็บความเย็นทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันด้วยคือผมเป็นคนที่ติดโค้กมากครับแล้วแบบน้องแอนเนี่ยเขาเลยแนะนำบอกเนี่ยพี่เป็ดลองแบบซื้อนี่ไหมแก้วเก็บความเย็นอะไรเงี้ยจะได้แบบกินน้ำเปล่าได้ทุกคนเชื่อป่ะแก้วเนี่ยโคตรดีแม่งแบบราคาไม่แพงนะครับอันนี้บอกก่อน100 เดียวไม่ได้แพงมากนะครับแล้วแม่งแบบพอผมได้มาเนี่ยผมก็เห่อเลยคือมาถึงปุ๊บแกะปุ๊บเอาน้ำแข็งลองใส่ทิ้งไว้วันหนึ่งแม่งไม่ละลายจริงทุกคนคือแม่งแบบดีจริงเว้ยแล้วคือหลังจากที่ผมมีแก้วเนี่ยมันก็ทำให้แบบผมเริ่มแบบกินน้ำอัดลมน้อยลงครับแต่อันนี้ก็ยังเป็นน้ำอัดลมอยู่นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นโค้กอยู่นะเห็นไหมในนี้ก็เป็นโค้กอยู่คือนานๆทีอาจจะกินโค้กนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมแบบกินแต่น้ำเปล่าหมดเลยก็ถ้าใครนะครับที่เป็นคนติดน้ำอัดลมเหมือนผมนะแล้วแบบอยากลองพยายามแบบลดน้ำอัดลมอะไรเงี้ยอาจจะไม่เลิกแหละเพราะบอกตรงว่าผมมันก็คงอาจจะเลิกยากครับซึ่งได้ไหมก็ ยังไม่อยากเลิกแล้วกันยังอยากกินอยู่นะครับแต่ว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ยผมกินเยอะไปคือเอาง่ายๆอ่ะผมไม่กินน้ำเปล่าเลยผมกินโค้กแทนแบบน้ำเปล่าตลอดนะครับซึ่งแบบจริงๆก็แบบน้องๆพี่ๆทางบ้านเนี่ยทักมาเตือนเยอะมากครับว่าแบบเนี่ยการที่ผมกินน้ำอัดลมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแทนน้ำเปล่าอ่ะมันไม่ดีมันส่งผลแบบเสียต่อร่างกายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าปีเนี้ยผม29แล้วก็แบบอายุมันเริ่มเยอะแล้วครับก็เลยแบบเริ่มดูแลสุขภาพนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อแบบชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะแบบอยู่กับน้องๆที่น่ารักไปนานๆแหละครับก็เลยแบบพยายามลดนะครับ จริงๆใครที่ยังไม่มีนะผมแนะนำน้ำแข็งห่อเดียวอ่ะกินได้ 3-4 วันอ่ะเอาจริงคือดีมากอ่ะเข้าเรื่องต่อมาครับทุกคนเรามาลองชิมเมนูมื้อสุดท้ายกันดีกว่าผัดกะเพราเก้งให้ผมเดาปะน่าจะเผ็ดแล้วก็เนื้อเหนียวๆเพราะว่าแบบ2เมนูแรกอ่ะเนื้อเหนียวครับซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าเหนียวแต่ดูสีทุกคนนี่คือผัดกะเพราที่แท้จริงคือแบบเชี่ยมันคือผัดกะเพราอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูแป๊บนึงแม่งคือผัดกะเพราแบบผัดกะเพราจริงเห็นปะมีพริกครับมีแบบใบกะเพราใบกะเพราอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าแบบรสชาติคือแค่เห็นก็รู้เลยใช่ป่ะว่าแม่งคือแบบจัดจ้านอ่ะไม่ได้แบบผัดกะเพราจืดๆอ่ะ น่ากินมากอุ้ยแสบดากแน่เลยกูวันนี้โอเคมาครับทุกคนเรามาลองชิมกันเดี๋ยวชิมเนื้อก่อนเนื้อเพียวๆครับนี่ครับทุกคนเนื้อเพียวๆครับแต่ เฮ้ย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  มันเนื้อเก้งจริงเหรอวะมันเอาเนื้อวัวแห้งๆมาทำหลอกกูเนี่ยคือเนื้อแม่งเหมือนกันทุกอันเลยเว้ยทุกคนเหนียวๆครับต้องเคี้ยวเยอะๆ เหมือนเป๊ะกูโดนหลอกปะวะแต่รสชาติแม่งจัดจ้านจริงวะคือเป็นกะเพราที่แบบแม่ค้าเขาไม่ห่วงเครื่องแกงอ่ะ เจ็ดจริง วันนี้ปวดกรามมากครับเจอทั้งวันอร่อยนะอร่อยเลย ใครชอบอาหารรสจัดนะลองไปสั่งอาหารตามสั่งที่ร้านอาหารป่าดูครับคือร้านที่ผมซื้ออ่ะมันก็มีขายพวกแบบกะเพราหมูทั่วไปนะมีนะครับผมทุกคนซึ่งผมคิดว่ารสชาติมันก็น่าจัดเหมือนกันอ่ะแต่กูโดนหลอกปะวะกะเพราเก้ง เผ็ดจริงถ้ากูเมากูก็สั่งอ่ะ ทุกคนถามอย่างหนึ่งดิผมมีเรื่องแบบอยากปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีแมวหน่อยครับคือพอดีว่าผมมาเลี้ยงไอ้โจ้มาเนี่ยผมเลี้ยงดีนะคนถามมาเยอะแบบพี่เป็ดเลี้ยงคอนเทนต์หรือเปล่าเลี้ยงแบบมาถ่ายคลิปอย่างเดียวหรือเปล่าไม่นะครับคือง่ายๆเลี้ยงจริงๆทีเนี้ยผมสงสัยอย่างหนึ่งทุกคนไอ้โจ้เนี่ยมันคือแมวหรือมันคือหมาผมไม่รู้ครับทุกคนคือแบบรูปร่างมันเหมือนแมวครับแต่นิสัยมันเหมือนหมาเลยเว้ยทุกคนคือแม่งมันดื้อทุกคนมันไม่นิ่งอ่ะคือแมว 99.99% ของแบบคนที่ผมรู้จักอ่ะแมวของทุกคนแม่งเป็นแมวที่แบบเงียบๆอ่ะนิ่งๆนอนตื่นมาก็กินกินปุ๊บของน้ำแล้วก็นอนแล้วก็เดินเดินของมันคือมันไม่ค่อยเล่นมันกลัวคนอ่ะทำไมไอ้โจ้ผมมันไม่กลัวคนเลยวะทุกคนผมไม่เข้าใจถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันมากินโจ้ เดี๋ยวดูครับมันจะมาหาผม โจ้อย่าพ่ออายเดี๋ยวพ่อโจ้พ่อโมเยอะครับทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะดูนะผมจะขึ้นบันไดครับ ของขึ้นบันไดครับถ้าตามปกติมันจะอยู่ข้างล่างมันจะตามผมมาเฮ้ย ไม่มี เนี่ยทำกูอายเลยไอ้โจ้โจ้มานี่โจ้โจ้โจ้ ได้จำไว้นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ต้องขู่ต้องให้อย่างนี้มานี่โจอย่าให้อาย มาแล้วดูมันจะอ้อนผมทุกคนมันจะอ้อนผมเห็นไหม ดูครับ เห็นไหม มันจะมาอ้อนผมผมบอกแล้วเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยมันคือแมวจริงวะทุกคนถือว่าเขาหลอกขายหมาให้กูวะมันเป็นไรอะอาหารมีนะเนี่ยอาหารมีนะครับไม่ได้หิวนะโจมันคือหมาใช่ไหมบอกมา โจ้มันอย่างเงี้ยมันทำอะไรวะมันเป็นเพศเมียทุกคนหรือมันเสี้ยนวะหรือมันถึงวัยของมันแล้ววัยแบบวัยบอกก่อนนะทุกคนมันยังไม่ทำหมันนะเพราะว่ามันยังเด็กอยู่ครับคือผมมีเรื่องเป็นกังวลเรื่องนึงทุกคนคือไอ้โจ้อะมันเป็นผู้หญิงมันเป็นเพศเมียครับแล้วทีเนี้ยช่วงเนี้ยผมไม่รู้เพราะมันโตหรือเปล่าคือตอนเนี้ยมันอายุประมาณ5เดือนครับทุกคน5เดือนนะมันอะยังไม่ทำหมันซึ่งตอนเนี้ยผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือมันอะชอบออกนอกบ้านครับคือแบบเวลาแบบเปิดประตูอะไรเงี้ยมันจะวิ่งออกไปเลยเว้ยคือไม่ได้เปิดประตูค้างไว้เลยนะแค่แบบผมเปิดประตูเนี่ย จะเลยแหละชีวิตกู เวลาแบบผมจะเปิดประตูใช่ไหมคือประตูผมอะมันจะเป็นประตูดิจิตอลใช่ไหมครับบ้านอะพอกดเปิดมันจะมีเสียงพอมีเสียงปุ๊บเนี่ยอีดปุ๊บอะไอ้โจ้วิ่งมาแล้วไม่ว่ามันอยู่ไหนมันจะวิ่งมาครับมันจะรอออกนอกบ้านทุกคนซึ่ง ล่าสุดครับทุกคน ผมไปเห็นมันอยู่กับแมวดำจรจัดอะทุกคนคือแบบ ผมไปเจอมันอยู่กับแมวจรจัดแมวดำอะทุกคนแมวใครก็ไม่รู้ว่าแมวดำๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้โจ้มันเสียพรหมจรรย์ไปหรือยัง ตอนนั้นผมถ่ายคลิปอยู่ครับแล้วแบบมีคนส่วนของหมู่บ้านเขามาเรียกครับบอกว่าเนี่ยเห็นแมวผมอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันออกไปตอนไหน แล้วมันมาอยู่กับแมวดำทุกคน ผมเครียดจริงครับผมจะไปทำหมันเขาก็บอกว่าต้องรอ6 เดือน6 เดือนคือเขาหลอกกูว่าเขาไม่รู้คือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเกิดใครแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแมวก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่อยากให้มันท้องก่อนแต่งมันยังอยู่ในวัยเรียนอยู่มันยังไม่ไปเปิดโลกกว้างเลยแจ้มันท้องแล้วเลี้ยงลูกก็เหรอกูยังไม่พร้อมครับผมทุกคนก็ใครมีความรู้ก็ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมกลับเข้าเรื่องสำหรับคลิปการกินของแปลกวันนี้นะครับผมทุกคนก็เท่าที่ลองกินนะครับมันก็แปลกจริงนะแต่คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะผมไปถามเขาอะมีแบบเนื้องูเนื้อแบบหนูเนื้อกบมีนะแต่ว่าร้านที่ผมขายเนี่ยอันนี้คือเป็นเมนูที่เขาแนะนำนะเขาบอกว่าต้องลองกินนะครับก็ที่เรากินวันนี้ก็มีเนื้อกวางเนื้อเก้งแล้วก็เนื้อนกกระจอกเทศนะครับ3เนื้อที่ผมกินวันนี้นะครับเหมือนกันหมดไม่นับรวมรสชาตินะรสชาติอาหารทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งเป็นอะไรนะครับถ้ากะเพราก็เป็นกะเพราผัดกระเทียมก็เป็นผัดกระเทียมใช่ไหมผัดเผ็ดก็เป็นผัดเผ็ดซึ่งแบบทุกเมนูเนี่ยอร่อยหมดคือทุกเมนูรสชาติจัดจ้านคือแบบเป็นรสชาติที่แบบที่คนรสจัดชอบกินเอางี้ดีกว่านะครับส่วนตัวเนื้อสัตว์เนี่ยทั้งหมดนะครับกระจอกเทศเก้งกวางเหมือนกันเป๊ะเหนียว feel เหมือนแบบเนื้อวัวที่แบบแห้งๆอ่ะเนื้อวัวที่แบบสุกๆอ่ะ feel เหมือนกันเลยครับ หรือร้านหลอกกูวะเอาเนื้อวัวมาขายกูปะวะป้าหลอกผมปะเนี่ยป้าดูไม่ออกนะคุณดูดิเนี่ย เหมือนเนื้อวัวปะเหมือนเนื้อวัวเลยรสชาติก็เหมือนกันเหนียวเหนียวใครที่เป็นคนชอบอาหารรสจัดนะถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องต้องลองครับอาหารป่าเรากินได้แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ร้านอาหารป่าเนี่ยมันก็มีขายพวกอาหารธรรมดานะพวกแบบกะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้นอะไรเงี้ยมันมีใครที่อยากลองกินอาหารรสจัดก็ลองไปสั่งดูแล้วกันนะครับเอาทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่เอามาเดี๋ยวเราจะขนาดชนะแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนผมขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับเจอกันครับ